เรามาดูอัตราเร่งนะครับ หลังจากที่รถแทรกเตอร์นะครับ ได้ทำการอัปเกรดนะครับ ปั๊มโซล่าใหม่จากปั๊มกลมมาเป็นปั๊มแบนแบบแถวเรียงนะครับ อัตราการเร่งนะครับ รอบต่ำถึงรอบกลางนะครับ จะมีอัตราการตอบสนอง ได้ดีกว่านะครับ รุ่นเก่านะครับ อย่างชัดเจน เดี๋ยวเรามาชมกัน เดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ดูนะครับ โอเคนะครับ สังเกตได้จากเข็มวัดรอบนะครับที่ตีขึ้นนะครับ เข็มวัดรอบขึ้นไวมากนะครับ ขึ้นไวกว่ารุ่นเก่านะครับ ที่เป็นปั๊มกลมนะครับผม นะครับ ปั๊มแบนนะครับ ข้อดีก็คือ อัตราตอบสนองคันเร่งนะครับ จะดีกว่าในช่วงรอบต่ำถึงรอบกลางนะครับผม สวัสดีครับ พบกับผมกานตพงศ์นะครับ ฝ่ายขายบริษัทคูณทวีแทรกเตอร์จำกัด สาขาอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์รุ่น 5075E รุ่นอัปเกรดนะครับ ผมขอย้ำนะครับว่าเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ ในตัวรถด้วยกันว่าจอห์นเดียร์รุ่น 5075E นะครับเขาจะอัปเกรดอะไรมานะครับ จากของเดิมเนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ ที่เขาใส่ ออปชั่นเข้ามานะครับ คือ คลิปนี้นะครับผมจะไม่ได้ พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูสเปครถเนาะเพราะว่าหลาย ๆ ช่องนะครับ เขาทำกันไปหมดแล้วนะครับผมส่วนผมนะครับจะพาทุกท่านนะครับ มาดูว่ารถแทรกเตอร์คันนี้นะครับผมมีการอัปเกรดนะครับที่จุดไหนบ้างนะครับ เท้าความก่อนนะครับก็คือ 5075E เนี่ยแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5075E เนี่ยแต่ก่อนนะครับผมเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นปั๊มกลมเนาะปั๊มโซล่าแบบโรตารี่เนาะนะครับผม แล้วก็ นะครับจะไม่มีนะครับอินเตอร์คูลเลอร์เข้ามานะครับแบบนี้ นะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับยังใช้ CC เท่าเดิมนะก็คือเครื่อง 2,900 cc เนาะ3สูบเทอร์โบชาร์จนะครับ แต่ว่านะครับที่อัปเกรดมานะครับก็ จะมาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องนะครับอัตราการเร่งนะครับในรอบต่ำถึงรอบกลางนะครับ เพราะว่านะครับถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับผมอัตราการเร่งในรอบต่ำถึงกลางเนี่ยจะค่อนข้างที่จะขึ้นช้าเนาะถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ได้ใช้รถจอห์นเดียร์นะครับ 5075E หรือ 5610 รุ่นเก่านะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่านะครับ เวลาที่เรา ปักผานไม้มีดดันดินหน้าลงนะครับ หรือว่าวางหางอุปกรณ์ลงนะครับ เวลาที่เราเร่งรอบในช่วงต่ำถึงช่วงกลางมันจะขึ้นช้ามากใช่ไหมมันจะขึ้นช้ามากนะครับ ทีนี้นะครับทางบริษัทจอห์นเดียร์นะครับเขาก็เลย มองเห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีลูกค้า feedback เข้ามากันค่อนข้างเยอะนะครับว่าอัตราการเร่งในรอบต่ำถึงกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นช้ามากนะครับ เมื่อมันขึ้นมันก็ขึ้นสูงปี๊ดเลยนะครับ ควบคุมได้ยากนะครับ ทีนี้นะครับก็เลยมีการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนปั๊มนะครับ ทางบริษัทแม่เขาเปลี่ยนปั๊มจากปั๊ม กลมมาเป็นปั๊มแบนนะครับ แบบ inline นะครับ ปั๊มที่ใช้ก็เป็นปั๊มยี่ห้อบอสนะครับ เหมือนกับจอห์นเดียร์รุ่น 505E แล้วก็ 5065E นะครับ แต่จะต่างกันที่เบอร์ลูกปั๊มนะครับ ด้านในเนาะ นะครับผมข้อดีของปั๊มโซล่าแบบแถวเรียงนะครับ หรือปั๊มแบนนะ ก็คืออัตราการเร่งนะครับ ในรอบต่ำถึงกลางนะครับ มันจะ ตอบสนองคันเร่งได้ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะ ขอย้ำถ้าเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ อัตรา ตอบสนองคันเร่งนะครับ มันจะดีกว่านะครับ ในรุ่นเก่านะในรุ่นเก่านะครับ ที่เป็นปั๊มกลมเนาะ สำหรับเทอร์โบชาร์จนะครับ ก็เป็นเทอร์โบชาร์จ รุ่นเดิมนะครับ แต่มีการอัปเกรดเข้ามานะครับ ให้เทอร์โบเปิดเร็วขึ้นนะครับผม ถ้าเป็นปั๊มแบนนะครับ ก็คือมันต้องดึงดับใช่ไหมนะครับ ในรุ่น 5065 และ 5055 เนาะแต่ว่าในรุ่นนี้นะครับไม่ต้องดึงดับนะครับ ดับสวิตช์กุญแจนะครับ โดยทางโรงงานนะครับเขาได้เสริม solenoid เข้ามานะครับ เวลาเราดับเครื่องจะไม่ได้ดึงดับเหมือนกับ รุ่นเก่านะครับ ในรุ่น 5065E ลงไปนะครับ ผมก็คือถ้าในกรณีที่ เครื่องยนต์ใส่ปั๊มบอสเข้ามานะครับ มันจะได้ดึงดับเนาะแต่ว่าในส่วนของรุ่น 5075E รุ่นใหม่ที่มีการอัปเกรดนะครับ ก็คือทางโรงงานเขาจะเสริม solenoid เข้ามานะครับ เพื่อให้เราดับสวิตช์ได้นะครับ เหมือนกับรถแทรกเตอร์ยี่ห้ออื่นทั่วไปนะครับ นี่ก็คือข้อดีข้อหนึ่ง นะครับผม แล้วก็ด้านหน้านะครับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับในรุ่น 5075E รุ่นเก่านะครับ จะไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ตรงนี้เลยนี่ นะครับ จะไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์เนาะ รุ่นใหม่นะครับ ในรุ่นอัปเกรดนะครับ จะเสริมอินเตอร์คูลเลอร์เข้าไปนะครับอินเตอร์คูลเลอร์คืออะไรอินเตอร์คูลเลอร์ก็คือนะครับอุปกรณ์นะครับที่ช่วยระบายความร้อนของ ID นะ ที่มันผ่านเทอร์โบชาร์จลูกเนี้ย ลูกเนี้ยลูกด้านในเนี่ยเข้ามา ถ้าอากาศนะครับมันผ่านเทอร์โบชาร์จซึ่งเทอร์โบชาร์จเนี่ยมันมีความร้อนอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันมีอินเตอร์นะครับมาช่วยระบายความร้อนของ ID นะครับมันก็จะช่วยเพิ่มสมรรถนะ นะครับของเครื่องยนต์เนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมคือพูดง่ายๆเนาะถ้าอากาศมันร้อนอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้ามันมาผ่านอินเตอร์มัน ก็จะทำให้นะครับอากาศหรือ ID ของเราเนี่ย มันลดอุณหภูมิลงมาให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ ช่วยให้เครื่องยนต์เนี่ยนะครับทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนะครับก็คือดีกว่ารุ่นเก่านะครับ ดีกว่ารุ่นเก่านะครับ ชัดเจนเลยนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นออปชั่นนะครับที่ทางโรงงานนะครับเขามองเห็นความสำคัญนะครับ ก็คือเอามาติดให้กับรถจอห์นเดียร์รุ่นใหม่นะครับผม นะครับเอามาติดให้กับจอห์นเดียร์รุ่นใหม่ๆนะครับ ในส่วนของปั๊มแยกนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีปั๊มแยกหัวดอกเห็ดเหมือนกับที่เป็นปั๊มกลมเนาะ ไม่มีมาแล้วนะครับ เพราะว่าปั๊มแบบ ปั๊มโซล่าแบบ inline มันสามารถดูดน้ำมันของมันได้เองนะครับ มันมีชุดดูดอยู่ด้านหลังนะครับอยู่แล้วนะครับ <coughs> สำหรับราคานะครับ ผมก็ยังเป็นราคาเดิมนะที่ 1,245,000 บาท นะครับ ราคายังเป็นราคาเดิม ดาวน์เริ่มต้นที่ 25%ผ่อนได้ 6 ปีนะครับสำหรับ leasing เงินชโยนะครับ แล้วก็ leasing ทิสโก้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ชอบดอกเบี้ยถูกนะครับผม เข้าสินเชื่อทิสโก้นะครับผ่อนสูงสุดได้ 5-6 ปีเหมือนกัน นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่นะครับ สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5075E รุ่นอัปเกรดคันนี้นะครับผมรุ่นอัปเกรดคันนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 094-223-5120 ซึ่งเป็นเบอร์ของผมเองนะครับผมซึ่งเป็นเบอร์ของผมเองสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับตลอดเวลานะครับผม บริษัทคูณทวีนะครับแทรกเตอร์สาขาอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม